พิกัดนี้ค่ะความเคลื่อนไหวของชาวบ้านชุมชนบุญร่มไทรชุมชนริมทางรถไฟนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เรามีการรายงานไปว่าช่วยเหลือดูแลกันเองของคนในชุมชนค่ะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ชาวบ้านเขาช่วยกัน แต่ล่าสุดนะคะเขามีการเดินทางไปยังกระทรวงค่ะเพื่อยื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ มีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย รวมถึงชาวบ้านชุมชนเมืองที่ประสบปัญหาจากหลายพื้นที่ค่ะ ชาวบ้านชุมชนบุญร่มไทรเป็นหนึ่งใน เก้า ชุมชนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการไฟฟ้าเชื่อมสามสนามบิน และการพัฒนาพื้นที่ย่านมักกะสันค่ะ จึงยื่นหนังสือเพื่อขอเสนอการแก้ปัญหาการแบ่งที่ดิน ย่านมักกะสันตรงนี้แหละค่ะ ตามนโยบายบ้านมั่นคงของรัฐ โดยมีการเสนอให้แบ่งที่ดินจำนวน สิบหก ไร่นะคะ เพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัยให้กับคน เก้า ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบุญร่มไทรหลังกรมทางหลวงแดงบุหงา หลังโรงพยาบาลเดชาริมทางมักกะสัน หลังวัดมักกะสันค่ะ ไปจนถึงโรงเจนิคมมักกะสัน แล้วก็ อาร์ ซี เอ ด้วยนะคะ
เทพไม่อยากอยู่ออกต่างจังหวัดเพราะผมเป็นคนกรุงเทพผมก็อยากได้ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในกรุงเทพผมจะได้ทำมาหากินได้ง่าย สะดวก
ไม่ใช่แค่ย้ายที่อยู่เท่านั้นค่ะ แต่ยังต้องย้ายทุกอย่างของชีวิตนะคะ หลังจากที่ตัวแทนชุมชนไปยื่นหนังสือก็ได้มีการพูดคุยระหว่างชาวบ้าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม แล้วก็ตัวแทนการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ผ่านระบบออนไลน์นะคะ มีข้อสรุปให้การรถไฟไปดูที่ย่านมักกะสัน ร่วมกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบค่ะ เพื่อจัดสรรที่อยู่อาศัยภายใน สามสิบ วันและให้ทางกระทรวงคมนาคมประสานกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและการเคหะแห่งชาติด้วยนะคะ ให้ร่วมกันออกแบบที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายกรณีปัญหาของชุมชนคนจนเมือง อย่างชุมชนบางซื่อ สิบ กม สิบเอ็ด ชุมชนริมคลองสามเสนและชุมชนหมอเหลง ชุมชนพระรามหก รวมถึงชุมชนสะพานร่วมใจดอนเมืองด้วยนะคะ ที่ถูกนำมาพูดคุยหารือกันในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ นับถอยหลังอีก สามสิบ วันนะคะ ว่าจะมีการแก้ไขปัญหากันอย่างไรค่ะ